มาที่ประเด็นการเมืองกันสักหน่อยนะคะ ตอนนี้มีการแถลงข่าวของ2พรรคใหญ่นะคะ ก็คือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน คือเพื่อไทยประกาศที่จะเตรียมเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 3 คนวันที่ 16 ธันวาคมนี้ ส่วนพรรคประชาชนก็ประกาศว่าพร้อมที่จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งเพื่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ผ่านกระบวนการนิติสงครามมามากมาย ทำให้พรรคประชาชนเองมองเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะผลักดันประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้ถ้าเราไม่เดินหน้าในเรื่องของการแก้ไขระบบการเมืองนะครับกติกาสูงสุดของประเทศให้เป็นกติกาที่เป็นไปตามหลักสากลมีความเป็นประชาธิปไตยเสียก่อนนั่นก็คือการมุ่งหน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จึงเป็นที่มาที่เราได้มีการทำข้อตกลง MOA กับทางพรรคภูมิใจไทย นะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับผลจากการลงมตินะครับการโหวตในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อวานรวมถึงสถานการณ์ล่าสุดที่ได้มีการประกาศยุบสภาไปแล้วโดยนายกรัฐมนตรีนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนและพรรคประชาชนเองเราก็รู้สึกนะครับผิดหวังนะครับกับสิ่งที่เราเองยังผลักดันไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ขอโทษต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ภารกิจในครั้งนี้ถึงแม้เราจะ ที่ภายใต้ข้อจำกัดทางการเมืองที่เป็นอยู่นะครับแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์สูงสุดของพวกเราได้ในการที่จะเดินหน้ากระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับไปพร้อมๆกับการเลือกตั้งในครั้งหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างน้อยๆนะครับเมื่อวานที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาก็ยังได้มีมตินะให้มีคำถามประชามติในครั้งที่1นะครับซึ่งตอนนี้เป็นข้อผูกพันตามกฎหมายตามพรบประชามติที่ได้ส่งไปยังคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับก็หวังว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการนะครับจะดำเนินตามข้อกฎหมายที่เป็นอยู่ตามพรบประชามตินะครับที่จะพยายามจัดการเลือกตั้งครั้งหน้าไปพร้อมๆกับการที่มีการจัดทำประชามติในส่วนของคำถามที่1เพื่ออย่างน้อยๆยังทำให้กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นยังเดินหน้าได้อยู่นะครับผมได้รับข้อมูลจากเลขาธิการพรรคล่าสุดเมื่อเช้านะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีความพร้อมในการส่งผู้สมัครครบทุกจังหวัด ทั่วทั้งประเทศนะครับเราไม่ได้ต้องการตั้งพรรคการเมืองมาทำงานการเมืองเพื่อที่อยากจะเข้ามาเป็นรัฐบาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเราไม่ได้ต้องการที่จะได้จำนวนเก้าอี้สสในสภานะครับเพื่อที่จะมาต่อรองตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นเราต้องการเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง นะภารกิจของพรรคประชาชนในครั้งต่อไปนะก็คือการมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งในครั้งหน้าโดยเอาหลังพิงประชาชนมากที่สุดนะครับทำให้ประชาชนมอบความไว้วางใจกับพวกเรามากที่สุดทั้งชุดนโยบายนะครับทั้งการเปิดตัวทีมชุดผู้บริหารต่อจากนี้นะครับทั้งการประกาศความพร้อมที่เราจะมีผู้สมัครครบทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราจะสื่อสารต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อทำให้พรรคประชาชนเติบโตขึ้นเข้มแข็งมากเพียงพอที่เราจะสามารถกำกับทิศทางของรัฐบาลชุดหน้าเพื่อทำให้ประเทศไทยสามารถเดินหน้าไปได้ไกลต่อไปนี้ได้ครับ
มาดูที่ฝั่งของพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะครับเพื่อไทยก็เรียกประชุมผู้สมัครสสพรรคทั่วประเทศแล้วครับเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งหลังรัฐบาลประกาศยุบสภาภายหลังการประชุมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็แถลงครับว่าการยุบสภาของรัฐบาลเป็นการหลบหนีการตรวจสอบหนีความรับผิดชอบในการบริหารประเทศเนื่องจากว่ายังคงมีปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่เมื่อยุบสภาแล้วพรรคเพื่อไทยเองก็พร้อมเต็มที่ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเพื่อมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้และนำความหวังมาสู่ประชาชนโดยวันที่ 16 ธันวาคมนี้ครับพรรคเพื่อไทยจะเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครบทั้ง 3 คนภายใต้แคมเปญยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ครับ
ทั้งนี้ในวันที่ 15 ธันวาคมจะนำรายชื่อเข้าสู่คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการ โดยย้ำว่าแคนดิเดตนายกของพรรคจะคัดเลือกบุคคลที่มีอุดมการณ์ตรงกันกับพรรคและเป็นที่รู้จักของสังคม สามารถผลักดันให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้าสู่การเลือกตั้งอย่างแข็งแรงได้ และในวันเปิดตัวจะไม่ได้มีแค่ชื่อแคนดิเดต แต่ทั้ง 3 ท่านจะนำเสนอนโยบายชุดแรก เปิดให้กับสังคมรับรู้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะให้นโยบายอะไรกับประชาชนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ